สวัสดีครับ Resin Monkey นะครับอ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องปริ้น FDM แล้วกันนะครับ เครื่องปริ้นเส้นของเรานั่นเอง อย่างแรกหลังจากที่เรา set up เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ย มีคำถามจากลูกค้ามาหลายคนว่าควรจะ calibrate ไหม ทำไมเราต้องมา calibrate ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปริ้นยี่ห้อไหน อันที่จริงเราควรที่จะมา calibrate ก่อน เพราะอะไรหนึ่งเลยเนี่ย ถ้าเราใช้เครื่องปริ้นยี่ห้อหนึ่งและใช้เส้นปริ้นของอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ย เราควรที่จะมา calibrate เพราะอะไร เส้นปริ้น outsource ยี่ห้อนั้นเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะเอาไปปริ้นกับเครื่องไหน สอง ก็คือถ้าคุณไม่อยาก calibrate คุณควรที่จะใช้เครื่องปริ้นกับเส้นยี่ห้อเดียวกัน ถูกต้องไหมฮะ เพราะบริษัทเครื่องปริ้นเนี่ยเขาจะมีโปรไฟล์ setup มาให้ พี แอล เอ ของยี่ห้อเขาอยู่แล้ว คุณอาจจะไม่ต้องจูน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเราควรที่จะ calibrate หรือจูนที่ผมว่าไว้ เพราะอะไรมันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากนะครับ แล้วก็มันไม่ได้ยากอะไร เพื่องานที่ออกมาสวยที่สุดเนี่ยควรที่จะทำนะโอเคอ่า slicer ที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือจะเป็น Anycubic Slicer Next นะครับ มันจะเป็นอ่าอย่างที่ผมเคยบอกไปพื้นฐาน slicer ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นของ Orca Slicer ซึ่ง Orca Slicer เนี่ยก็พัฒนามาจาก Prusa Slicer นั่นเอง ด้วยความที่เป็น base ของ Orca Slicer แล้วเนี่ย หลายๆ ค่ายบริษัทปริ้นเนี่ยเขาก็ใช้ slicer ของเขาที่ base มาจาก Orca Slicer หน้าตามันก็จะคล้ายกัน การใช้งานก็จะคล้ายกันมาก อาจจะเพิ่มตกแต่งฟีเจอร์อะไรที่ให้มันเข้ากับเครื่องของค่ายเขานะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลย พอเปิดเครื่องขึ้นมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้มาที่ New Project ได้เลยตรงนี้ปุ๊บ เห็นนี้ไหมครับ Calibration ตรงซ้ายบนตรงนี้นะครับ ถ้ากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมี option มาให้ calibrate เยอะไปหมดเลย แต่วันนี้ผมจะพูดถึง สอง ตัวหลักที่ควรจะทำก่อน ก็คือ temperature อุณหภูมินั่นเอง แล้วก็ flow rate นะ flow rate ก็คือจำนวน filament ที่มันดันออกมานั่นแหละ ก็คือ flow rate นะครับแล้วส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ย ผมจะยังไม่พูดนะครับ เพราะว่า สอง อันนี้มันสำคัญที่สุดอ่ะจากนั้นเราก็กดที่ temperature ก่อนเลยปั๊บเข้าไป เราก็มาดูว่าไอ้เส้นของเราเนี่ยเป็นเส้นประเภทไหนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกลูกค้าทุกคนว่าสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับ แนะนำให้ลองปริ้น พี แอล เอ ก่อนนะครับ เพราะมันปริ้นง่าย แต่ว่างานคุณอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่า พี ที จี หรือว่า เอ บี เอส อะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันปริ้นง่ายนะครับ พี แอล เอ ตัวเลือกเส้นที่เหมาะสมกับสำหรับมือใหม่แล้วนะ ลองปริ้น พี แอล เอ ดูก่อน มันก็ไม่ได้เปราะขนาดนั้น ถ้าเราใช้ indoor ไม่ได้เอาออกไปตากแดดทนแดดทนฝนอะไรขนาดนั้นก็ พี แอล เอ ใช้ในบ้านก็เพียงพอแล้วนะครับ อย่างแรกเลยให้มาดูตรงนี้ข้างกล่องของคุณเนี่ย มันจะเขียน printing temperature ไว้ สองร้อยถึงสองร้อยสิบ มีคำถามว่าทำไมยี่ห้อ พี แอล เอ ยี่ห้อนี้นะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน เขาไม่กำหนดตายตัวว่าเป็น สองร้อย หรือ สองร้อยห้า หรือ สองร้อยสิบ ไปเลย เพราะอะไร คือเขารู้แหละว่าเส้นอันเนี้ยต้องปริ้นที่ความร้อนเท่าไหร่ แต่เครื่องปริ้นในแต่ละยี่ห้อในแต่ละรุ่น ผมบอกก่อนเลยนะว่า ถ้าคุณลองไปวัดเป๊ะๆจริงๆเนี่ยหัวพิมพ์เนี่ยไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นครับ ผมขอนอกเรื่องเลยนะ ถ้าใครทำอาหารเนี่ยจะรู้เลยตู้อบของแต่ละยี่ห้อเนี่ยเซตไว้ที่ สองร้อย องศา แต่มันไม่ได้ สองร้อย องศาเท่ากันทุกเครื่อง อย่างผมไปดู YouTube อบไก่ สองร้อย องศาที่ สิบ นาทีเขาสุกแต่ทำไมของเรายังไม่สุก <laughs> ใช่ไหมและนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราควร calibrate อ่ะโอเค เข้าเรื่องเนี่ยสองร้อยถึงสองร้อยสิบนะเราก็กลับมาดูที่หน้า slicer ของเรา ให้ range ตรงเนี้ยให้มันครอบคลุมอยู่ ซึ่งค่าเดิมของเขาเนี่ยก็เซตมาให้ดีละ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยสามสิบ ถ้าเรากดโอเคไปปั๊บเนี่ยอ่ามันก็จะตั้งมาให้เรา โอเค เดี๋ยวก่อนนะเอ่อสี พี แอล เอ ของผมไม่ตรงอ่าตรงนี้อ่ะหลายคนมีปัญหาตรงนี้ด้วย นอกเรื่องต่ออีกนิดนึง ให้กดตรงนี้ด้วยนะ sync ด้วยนะเปิดเครื่องปริ้นของคุณไว้แล้วกด synchronize เสร็จปั๊บ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็สีจะตรงตามที่เราบัญญัติไว้ใน work ใน workbench ตรงนี้นะฮะ โอเค ผมจะปริ้นสีดำแล้วกันนะครับ ผมก็กดไปที่เบอร์สอง กดไปที่เบอร์ที่คีย์บอร์ดเนี่ย มันก็จะเด้งไปไปสีนั้นเลย เนี่ยเห็นนี่ไหมฮะสองร้อย สองร้อยยี่สิบห้านะไล่ไปเรื่อย ตรงนี้ขวาล่างเนี่ย เห็นขวาล่างตรงนี้ไหมไม่ต้องไปกด repair อย่าไปกด repair มัน ปล่อยมันไว้อย่างนี้ อย่าลืมนะ ใส่ raft ให้เขาด้วย ถ้าไม่มี raft ให้เรามาที่ other หรือ object ก็ได้ นี่ object ก็คือมันจะแยกเป็นชิ้นๆไปนะ เห็นไหมใส่ใส่ไม่ใช่ใส่ raft โทษที ใส่ brim นะ ใส่ brim ด้วยนะครับ อ่า ให้สัก แปด ดีกว่า เพื่อชัวร์ๆกด preview ใหม่ มันจะก็จะอ่าตัว brim มันก็จะใหญ่ขึ้น มันก็จะไม่เสี่ยงหลุด ทำไมเราต้องใส่ brim นะครับ นอกเรื่องอีกแล้ว <laughs> โมเดลยิ่งสูงและมีพื้นผิวในการยึดติดกับฐานเนี่ยน้อย เราต้องใส่ brim ให้เขาด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากใส่ brim คุณก็อาจจะเสี่ยงปริ้นหลุดได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <laughs> ดูด้วยนะ ไม่ต้องใส่ support นะครับ การปริ้นตัว test อันเนี้ยให้เอาออกด้วยนะครับผม สุดท้ายเช็คก็ให้เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวให้มาดูว่าอันเนี้ยนะครับแต่ละก้อนเนี่ยมันจะปริ้นแต่ละองศากันนะครับอ่าลองเช็คดูเห็นนี่ไหม temperature สีนะครับสองสามสิบนะฮะต้องเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับไปที่ remote print ทันทีนะครับ กดที่ start print ปุ๊บนะครับก็กี่นาทีแล้วเนี่ย ประมาณชั่วโมงนึงมั้งอ่าในชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงยี่สิบก็เดี๋ยวพอได้โมเดลปุ๊บ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าปริ้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะตั้งแต่ สองร้อยสามสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา หลักๆแล้วเนี่ยก็ให้สังเกตตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงแท่งต้องส่องดูดีๆนะ เอากระดาษขาวมาลองไว้หน่อย เพื่อให้เห็น ผมไม่แน่ใจในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าเนี่ยให้ดูตรงแท่งตรงนี้ว่าอันไหนมันเป็นใยน้อยที่สุดเนี่ยอย่าง สองร้อยสามสิบ อย่างเงี้ยถ้าส่องไปดูดีๆเนี่ยเนี่ยมันจะมีใยๆใหญ่ๆไม่เนียนนะครับ ก็ไล่ลงไปนะครับเนี่ยยังมีอยู่ยังมีอยู่หน่อยนึงนะยังมีอยู่นิดนึงอ่ะโอเค อันเนี้ยเริ่มดีละ สองร้อย สองร้อยห้า เนี่ยโอเคละ ผิวชั้นตรงนี้ให้ไปดูตรงผิว layer ตรงเนี้ยก็ดูว่าไหนเนียนสุด เท่าที่ดูแล้วก็น่าจะเป็น สองร้อยห้า นะครับ ดูตรง bridge ตรงนี้นะครับว่าติดดี ไม่มีย้อยลงมาคะแนนนี้น่าจะน่าจะ default ค่าเดิมได้นะเนี่ย สองร้อยห้า อันนี้บอกก่อนนะสำหรับ filament อันนี้อย่าอย่าก๊อปกันนะ ย้ำอีกทีอย่าก๊อปกัน อันนี้ พี แอล เอ ของ Anycubic และกับเครื่อง เอส วัน ซี นะ เพราะฉะนั้นอย่าก๊อปกัน ถ้าคุณไปใช้เครื่องอื่นหรือเครื่องไหนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้า calibrate แล้วหลักๆแล้วเนี่ยก็ให้ไปดูตรงนี้แหละว่ามันเป็นใยหรือเปล่านะครับไอ้ตรงแท่งตรงเนี้ยนะฮะยิ่งอุณหภูมิเยอะเนี่ยมันจะเยอะเกินไปจะเป็นใย น้อยเกินไปก็ไม่เนียนอ่าโอเค ผมก็จะตั้งไว้ที่ สองร้อยห้า ซึ่งตั้งไว้ตรงไหน
อ่าให้กลับมาที่หน้า slicer ของเรา ดูนี่นะครับ ต้องไปปรับใน setting ของ filament กดไปที่ข้างๆ ตรงนี้กระดาษปากกา แล้วก็เลื่อนลงมา อันนี้ไม่ใช่นะ เลื่อนลงมาตรงนี้ print temperature first layer other layers other layers เนี่ยก็คือเป็น default นะครับ default ที่ print ตั้งแต่ layer ที่ สอง เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็อ่าเมื่อกี้เราเลือกไว้ที่ สองร้อยห้า เราก็ใส่ตรงนี้ไว้เลย สองร้อยห้า ส่วน first layer เนี่ยก็ให้ตั้งไว้บวกเพิ่มขึ้นมาสัก ห้า องศา สิบ องศาก็ได้นะครับ เพราะว่า first layer เยอะหน่อยเพื่อให้มันยึดเกาะกับตัว base ของเรานะจะเป็น สองร้อยสิบห้า ก็ได้ หรือว่า สองร้อยสิบ ก็ได้ แต่อย่าให้ห่างกันเกินไปนะครับ เท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นการ calibrate องศาหัวพิมพ์ของ filament นั้นๆแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะมาพูดถึง flow rate นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกไว้สองคลิปเพราะว่า flow rate ค่อนข้างจะนานนิดนึง โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ